สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ วันนี้เป็นวันแห่กฐิน ทอดกฐินแห่กฐินวัดบ้านกกตูมแล้วนะคะ หลังจากที่ตั้งกฐินมา1วันแล้วนะคะ วันนี้ก็คือวันที่จะแห่แล้วนะคะ ก็เตรียมที่จะแห่กฐินนะคะ ชาวบ้านกกตูมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะ มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็จะแห่ไป ทางด้าน ทางเข้าบ้านวัดนะคะ ก็ทางส่วนทางกลับบ้านนู้นนะคะ ตอนนี้เรามาดูนะคะ กองกฐินนะคะ หนาแน่นขนาดไหนนะคะนี่นะคะ วัดบ้านกกตูมนะคะกำลังเริ่มจะแห่กฐิน แล้วนะคะ เมื่อคืนนี้โอ้โหสวดมนต์ พระพุทธรูป หมุดคำนะหมุด พระพุทธรูป หมุดเมืองนะคะ มุมเมืองนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะพระพุทธรูปมุมเมือง ฉลองนะคะ ฉลอง เมื่อคืนนี้ตี 1เลยนะคะ แล้วก็ต่อจาก เมื่อคืนนี้ก็ตื่นมาก็เป็นการแห่กฐินนะคะ ค่ะทำพร้อมกันเลยนะคะ กับ แห่กฐินนะคะ นี่นะคะ โอ้โห ทำต้นประกันกันทุกคนทุกคนนะคะ โอ้โห สวัสดีจ้า
อ้าวสวัสดีค่ะย่าหนิง นึกว่าไปจำปาดงซะแล้ว
มาแล้ว ไปจำปาดงแต่ก็มาแล้ว โอ้ก็เห็นอยู่นี่เด้ ยืนเถอะเลออยู่นี่เด้เห็นจังใด <laughs> โอ้โห ต้นกันของ ช่างตั้ม FC อ๋อ FC เป็นสะพานช่างตั้มเป็นสะพานบุญให้กับ FC บ่ อ๋อ ต้นกัน ต้นการกันเป็นร่มเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ทำไมไม่มาด้วยกันมาสวด โอ้โห ตี 1เลยเมื่อคืนนี้น่ะ โอ้
ไม่ได้มา
โอ้เกือบตี 2สวด โอ้โหโหย ขนาดเลยม่วนเป็นม่วนเมื่อคืนนี้เด้อ
ป้านาก็อยู่ ป้านาว่าคือมีมาสวดนั่นเดี๋ยวค่อยไปเห็นสวดมนต์บอกว่าจะรับ
ว้า <laughs> ไม่ได้จะรับไหน พระเทศตลกไม่ได้อยากหลับเลยม่วนคือเพลอนี่ โอ้ย เอ้าเจ้าก็ไม่ได้ไปอยู่จำปาดงเนาะ
นี่ยังไม่ได้ไป
อ๋อเจ้าสิไปมื้อไหน จะไปวันไหน
ฮะ
ไปวันไหน
สิ้นเดือนเมื่อล่ะ
อืม
ยัง ถ้าเอาล่ำก็มันเราได้ซื้อล่ำละ5 บาท มันเราได้ไปซื้อน้ำมันจะไหน เออนั่นแหละ 5 บาทมันจะจุ่มไว้สิก่อน ยากยากโลดผลยากก็บอก
เตรียมตัวแห่กฐินนะคะนี่คือรถแห่ สวัสดีจ้า โอ้ยกระโปรง FC ซื้อให้
ค่ะ
ตอนที่งานบวงสรวง
กระโปรงสวยมาก
จ้า
ค่ะ
FC ซื้อให้
ก็เป็นงาน บุญกฐินของบ้านเราเนาะ
เออใช่
หมู่บ้านสองหมู่บ้านรวมกัน
เออ เออ
รางวัลมาแล้วพี่น้อง
โอ้ รางวัลก็มีด้วยนั่นไง
169 มีไหมคะ169
เออ
ก็เลยจะซื้อ 169
เริ่มต้นอ๋อ
อย่าสนใจ โอ้ยแดดห่อนเด้
อืม
เดี๋ยวเราก็จะลุยกัน เดี๋ยว
เออ เอา
เตรียมตัวแห่ใช่ไหม
เครื่องเสียงของเราเรียบร้อยแล้วครับเอาเจ้าภาพเอาเจ้าภาพหน่อยนะครับตามหลังนะครับตามหลังเครื่องเสียงครับ ตามหลังเครื่องเสียง ปากผ้าไตร
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ครับ ครับครับครับเอาเดินเลย เฮ้ สาง ตัวเดียวสางเผือก เอา เฮ็ดอะไรจะเอาเดินเดินได้แล้วครับรถเครื่องเสียงครับพร้อมแล้วเดินเลย มันจะได้ไปน้ำไปชี้ไปน้ำหลังได้บัดนี้นะ เอาไปแล้วครับไปตามระเบียบก็ไปรถแล้วครับไปจัดระเบียบออกไปพูดแล้ว เดินหน้าไปเลยครับ ให้ผมจับคนที่บ่ได้ดอก นะครับเจ้าจัดระเบียบเอา ย่างแบบใดแบบใดกัน ฮะ สาธุ หลังไหลไปวัดบาบาทนี่มันจะต้นมันจะเงินทางหมด โอ้ยสะอ่อนเนี่ยบุญบ้านเฮานี่ เอาพากัน ไป ไม่ได้บอกได้ยก ครับเป็นที่เราเนี่ยพัดลมฟ้านั่นแหละคือมาตั้งตู้เอาเลยครับแล้วก็เอาไปดีเลย คือแห้งแล้วนะแต่มันเพิ่งเสียงที่เราเรียนนั้นเป็นชาวลาวดูได้ครับ เอาเพื่อนลูกสามแยกคุณนะครับก็ตั้งคุณละ แล้วตอนนี้ แห่แล้ว มันนี้ครับนะ อย่าให้มันตีนะเป็นหน้าเราบุญนี้เอาตีลงมาถึงบุญ
ก็ตอนนี้กำลังแห่นะคะ จะแห่อ้อมบ้านกกตูมนะคะ แล้วก็ลงทอด ที่วัดบ้านกกตูมนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ